มาลัยหน่อย ดาวเรื่อง
สามบ่ สามบ่
ร้อยห้าสิบบาทเลยจะพวก โอ้ยไอ้สิพวงก็ให้รถแป้งเอ้ย เก้าพวงกันละพอดีแล้ว บ่หลายปานนั้นดอก นี่ครับ
แดดยังบ่ฮ้อนอยู่ ให้มันใช้บ่ได้ แบบเนี้ย
โอ้ยก็แบ่งเป็นอันนี้ยายจิต <laughs> แบ่งเป็นสองถุงก็ได้นี่แม่
เสื้อมันก็คือใส่ได้
นี่ครับผม มาไล่มองใดกับบ่งามคือของน้องแป้งครับ
มันก็คือกัน
บ่คือกันเด้อแถวบ้านมักง่ายโพดวะ
เป็นหยัง
<laughs> บ่มีคู่แข่งนี่แหล้ว ดอกดาวเรื่องสามดอก <laughs> ห้อยห้อยยาวๆลงมาบัดนี้
ฮะ
กิดิดอยู่
เอา ดอกไม้มันแพงค่ะ
เอาของน้องแป้งคือบ่แพงซั่น
มันก็แพงคือกัน
คือห้อยได้ใหญ่อยู่ซั่น
หน่อยหลายลูกค้าก็สิจ่มใช่ละ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผม นี่ครับ ด่านน้องเสม็ดครับผม โนนดินแดงครับ สาวแป้งครับพี่น้องสาวแป้ง สาวแป้งสาวแป้งครับ ไปเดี๋ยวจะพาไปซื้อมาลัยน้องแป้งครับผม เดี๋ยวจะพาไปซื้อมาลัยน้องแป้งครับ นี่ครับผม นี่ครับ โนนดินแดงยี่สิบเอ็ดกิโล บุรีรัมย์ ร้อยสิบห้ากิโลครับผม ร่มวีวีครับอยู่ข้างโน้นนี่ร่มร่มวีวีครับ ถือว่าโอเคครับผมบรรยากาศเย็นดีครับ เมื่อนี้ก็สิไปซื้อมาไล่ครับ กับ น้องแป้งนะครับผม น้องแป้งอยู่ครับเมื่อนี้ครับ น้องแป้งอยู่ก็สิไปอุดหนุนน้องแป้งนะครับเพื่อจะพรุ่งนี้ก็จะไป ไหว้ที่ร้านนะครับผม ไปไหว้ที่ร้าน จอดรถไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จอดรถไว้อีกฝั่ง แล้วเราก็จะเดินไป ใจ
ห่วย
โอ้บ่ตื่นเสยว่ะ
กดเสียงกองแกงกองแกงไว้เหรอ
นี่ครับ มาไล่น้องแป้งครับผม ที่หลายๆคนถามหา มีแต่ผู้ถามหาว่าคือบ่แวะน้องแป้งแหน่ว่าซั่นว่า แม่ไปใส่คือบ่มาห้อยให้
แม่ไป ฉีดยามันยามเช้า มาบ่ไหว
อืม ปลูกมันพร้อม
แม่
เอ้าคือบ่ลูกลูกเขยคือบ่ให้ลูกเขยไปเสียบ
บ่
โอ้ยคือมาดีแท้บ้านนี้ <laughs> บ้านนี้บ่ใส่ลูกเขยแต่บ้านนี้ ดีหลายครับ อู้นจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามครับโดนๆนะครับยังมีโอกาสได้มานะครับผม ด่านน้องเสม็ดนะครับ โนนดินแดง ข้าอยู่เขาบางหันเกียบขึ้นบ่พ้น มาไล่หน่อย ดาวเรื่อง
ดาวเรื่อง สามวะ สามวะ
ร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวจะพวง
เก่า
โอ้ยให้อ้ายสิบพวงก็ให้รถแป้งเอ้ย เก้าพวงกันละพอดีแล้ว บ่หลายปานนั้นดอก นี่ครับ
ตะโพนหายไปไหนแล้ว
โนเหมยยังมาขายอยู่บ่นี่
ขายแต่ยังเว้นค่ะ
ฮะ
ขายแต่ยังเว้น
ขายได้กลางเว้น ขายได้กลางเว้นบ่เหลือวันปิงบ่
ฮะ
บ่เหลือวันปิงบ่
โอ้ยแดดยังไหนที่ม่วงกับเขาบ้านแล้ว แดดยังบ่หอนอยู่ ไม่ต้องใช้บ่ได้ แบบเนี้ย
โอ้ยก็แบ่งเป็นอันนี้ยายจิต <laughs> แบ่งเป็นสองถุงก็ได้นี่แหม่
เสื้อมันอยากขึ้นไปไหน
นี่ครับผมมาไล่หมองใดกับบ่งามคือของน้องแป้งครับ
มันอยากคือกัน
บ่คือกันเด้อแถวบ้านมักง่ายโพดวะ
เป็นหยัง
<laughs> บ่มีคู่แข่งนี่แหล้วดอกดาวเรื่องสามดอก <laughs> ห้อยห้อยยาวๆลงมาบัดนี้
ฮะ
กิดิดอยู่
เอา ดอกไม้มันแพงค่ะ
เอ้าของน้องแป้งคือบ่แพงซั่น
มันก็แพงคือกัน
คือห้อยได้ใหญ่อยู่ซั่น
<laughs> หน่อยหลายลูกค้าก็สิจมใช่ละ
ร้อยสี่สิบบาท
ห้า หกสิบขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่ครับผม หลายคนตามหานะครับนำหานะครับผม น้องแป้ง ผู้ใดก็ได้ ผู้ใดก็ได้ว่าแต่บ่ทายน้องแป้งให้เบิ่งแหน่ให้เบิ่งแหน่อยู่ เสียขอเบอร์ไปให้พร้อมพุ่นบ่หนอ <laughs> <laughs> มาไล่โน่นดินแดงครับผม เอ้า เสียนั่งห้อยคือกันตัวนี้
จ้ะ
อยู่หม้องใดพุ่นบ่
แม่น
ฟังไหน
ฟังพูด
อันแรกนี่บ่ อันสุดท้ายนี่บ่ ศาลานี่บ่
แม่น
โอ้ว่าสิแวะอยู่ไสเบิ่งหน้าก่อนเที่ยหน้าสิได้ไปแวะ ชื่อน้องอิหยังน้อนั่นครับ
ชื่อบี
น้องบี แวะได้เด้อน้องบีอยู่ฝากศาลาน้อยหนึ่งผู้ใดก็ได้ขึ้นเขามาแล้ว ใส่มือ ก่อนฮอดศาลาเด้อ พี่น้องรถคอกเฮาแวะเพิ่นแหน่เพิ่นชื่อน้องบี บ่ทันมีแฟนโสดสนิท <laughs> โสดสนิทครับบ่โสดแต่น้องแป้งนี่ละ <laughs> พอได้เว้าน่วงหัวม่วนครับ ขณะนี้เวลา สี่ทุ่ม กว่า น้องแป้งเพิ่นสิ พุ่นละเข้าประมาณจักโมงนี่
ที่สาม
ตีสามนะครับผมเพิ่นเฮ็ดงานกลางคืนเด้น้องแป้งบ่ธรรมดาเด้
ไม่หยัง
เบิดคืนแล้ว
ยังไม่ไปเรียน
ยังเฮ็ดก็เฮ็ด เอาเวลาใส่นอนนี่
ฮะ
เอาเวลาที่ไหนนอน
ตอนบ่ายไงคะ
นอนมื้อละสามชั่วโมง
โอ้สี่ชั่วโมงนะ
แสดงว่านอนนอนเพ่นกับบ่ตื่น <laughs> นี่ครับผมอุดหนุนน้องแป้งครับผม น้องแป้ง เป็นตาหักอยู่เพิ่นก็ได้ ปวด น้องบีน้องบี มันแน่บ่ล่ะน้องบี
ไม่ได้ยินหรอก
โอ้ เจ้าบ่เห็นข่อยดอก นี่แหละครับบรรยากาศนะครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อละจังสิลง มื้อนี้วันที่สิบสี่เนาะ
โอ้ยอันนี้ขายมาได้จะรู้หัววันที่เอื้อน
ขายมาไล่จนโมโหวันที่ว่าซั่นว่า สาวแป้งขายตั้งแต่ เป็นเด็กน้อยอยู่พุ่นเอ้ยขี่รถอยู่ ขี่ไปขี่มาอยู่
โอ้ ผู้ใดเป็นเด็กหน่อย
ขายได้ขี้โมก ขี้โมกย้ำยางอยู่พุ่น <laughs> ขายแต่ขี้โมกย้ำยางจนงามเว้ยโอ้ย ขยันนะครับผมน้องแป้งนะครับ ขยันขยัน ขยันมาก นี่ครับอุดหนุนน้องแป้งครับผม มาไล่เพิ่นสวยงาม สวยงามไม่มีที่ตินะครับ ประเภทมาไล่นี่ ผมก็ว่ามันเดินทางไปทั่วประเทศ ผมมาเห็นอยู่ โน่นดินแดงนี่แหละ ด่านหนองเสม็ดนี่แหละงาม กับหม่องหนึงก็อยู่ท่าย่าง เพชรบุรี ก็งามคือกันครับผม นี่พี่น้องรถบรรทุกเข้าก็โอ้ด่วนเวียด ไปแล้วครับด่วนเวียดนาม สุดยอดครับ ไปไปได้บัดนี้
ค่ะ
อ่ะบ๊ายบาย เอฟ ซี ในที่ล่ะ
บ๊ายบายค่ะ
น้องแป้งเป็นตาหักเนี่ยขยันนะครับขยัน ขยันน้อยคนนะครับที่จะ ทำงาน นี่ครับเอาพ่อหอมปากหอมคอครับผม เอาบ่เอาหลายเอาพ่อหอมปากหอมคอ ซื้อมาไล่อุดหนุนน้องแป้งครับอุดหนุนกัน นี่แหละครับร้านเพิ่นกะถ้าเขาขึ้นมาแต่เขาตะโกกะ ขึ้นมาแต่เขาตะโกเขาก็จอดฟังทั้งนี้นะครับจอดเสื้อป้ายนี่เด้อร้านเพิ่นอยู่เสื้อป้ายนี่แหละนี่ นี่ครับอยู่ตรงข้ามป้ายนะครับผม ออด โอ้รถแกรถมาแล้ว โอ้ยสิบล้อแท่นเตี้ยครับ ยอดครับ ไป ผมก็สิออกเดินทางต่อนะครับผมออกเดินทางต่อนะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม เสือมาไล่ ไหวแม่ยานางเฮ้านะครับผม ซื้อมาไล่ไหว้แม่ยานางนะครับ นี่แหละครับสาวแฟงครับเบิ่ง การเฮ็ดงานของเพิ่นรวด โอ้สิบล้อใหญ่มาจอดน้ำคนเฮ้าเลยคน น้องแป้งครับเป็นน้องน้องขยันนะครับผม ขยันนะครับ แล้วก็รายได้รายได้ดีนะครับผมขายมาลัยเนี่ยรายได้ดีนะ ขยันทำมาหากินนะครับผม นี่แหละ น้องแป้ง ไป ผมก็จะออกเดินทางต่อได้บัดนี้ครับ มุ่งหน้าสู่ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม <coughs> ต้องกระสิมุ่งหน้าสู่อำนาจเจริญนะครับ ไป ออกเดินทางต่อนะครับผม โอ้รถตู้ลังกันว่าหลายครับ พี่น้องรถตู้เฮาเน่ รถคอกเฮาเน่นะครับผม พี่น้องสายบรรทุกนะครับคนใช้ถนน ร่วมกันนะครับผมก็ให้มีน้ำใจนะครับมีน้ำใจให้กันนะครับ มีน้ำใจให้กันมีอะไรเล็กๆน้อยๆก็ช่วยเหลือกันนะครับผม ไป ออกเดินทางต่อครับผม มุ่งหน้าสู่จังหวัดอำนาจเจริญครับผม ใครเจอกับทักทายในเด้อครับรถบ่มีสติกเกอร์ยังนะครับอยู่ท้ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะติดอยู่ ไอคิวพันไม้ทุเรียนอีสานนะครับผม โอเคบ๊ายบายครับทุกท่านครับ